สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่หยกและน้องเพชรในช่อง Family Exercise นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำท่าสควอทและท่าลดแขน เดี๋ยวมาดูท่าสควอทกันเลยค่ะ ท่าสควอทจะให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ เอามือสามเหลี่ยมอย่างนี้เลย แล้วก็ 1 2 3 อย่างนี้เลยนะคะทำทั้งหมด 10 ครั้ง 2 เซตก้มนับ 1 นะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก 15 วินะคะ ต่อไปเป็นเซตที่ 2 ค่ะ
โอเคค่ะ ครบ 15 วิแล้ว ต่อไป
เป็นเซตที่ 2 ต่อไปเป็นเซตที่ 2 นะคะ เริ่มค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก 20 วิ ต่อไปเป็นท่าลดแขนนะคะ ครบ 20 วิแล้วนะคะ ต่อไปเป็นท่าลดแขนค่ะ ให้เพื่อนๆทำมืออย่างนี้เลย สามเหลี่ยมเหมือนเดิม แล้วก็ ก้มหน้า 1 2 3 อย่างนี้เลยนะคะ ต้องตรงนะคะ แขนต้องตรง ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทำทั้งหมด 10 ครั้ง 2 เซต ไปข้างหน้านับ 1 นะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก 10 วินะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ผลลัพธ์เร็วขึ้นแนะนำว่าให้ทำ 2-4 เซตขึ้นไปนะคะ วอร์มรอเลย โอเคค่ะ ครบ 10 วิแล้ว ต่อไปเป็นเซตที่ 2 ค่ะ สามเหลี่ยมเหมือนเดิม มาค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประโยชน์ของท่าสควอทข้อ 1
ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ
ข้อ 2 ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารและประโยชน์ของท่าลดแขน ข้อ 1 ข้อ
แขนไม่มีไขมัน
2 แขนไม่ค่อยย้อย ในช่วงโควิดแบบนี้เพื่อนๆควรดูแลสุขภาพเป็นกันด้วยนะคะ เชื่อว่าพี่หยกและน้องเพชรทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ ถ้าง่ายในช่อง Family Exercise ฝากกดไลค์กดแชร์
Family Exercise
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าฝึกแล้วเก่ง
เก่งแล้วฝึก
ฝึกแล้วอย่าหยุดเก่ง
เก่งแล้วจะฝึกนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ